ก่อนนอนเนี่ยพยายามอย่าเอาเรื่องอะไรเข้ามานะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมงเนี่ยก่อนนอนเนี่ยอย่าเอาสื่ออะไรเข้ามา เพราะว่าคุณน่ะคิดว่าคุณจำไม่ได้ คือสมองส่วน neocortex มันจำไม่ได้ ไอ้สื่อพวกนั้นคุณจำไม่ได้ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ผ่าน neocortex มันเข้าไปในจิตใต้สำนึกคุณเลย สื่อพวกนั้นน่ะไอ้ความน่ากลัวต่างๆน่ะไอ้สื่อที่ทำให้คุณรู้สึกกลัว รู้สึกกังวล รู้สึกลบๆอ่ะ ฝึกตัวเองไม่รับสื่ออะไรเลยที่มันทำให้คุณรู้สึกอยู่ในระดับต่ำและก่อนนอนสร้างภาพจินตนาการที่คุณอยากได้แบบจินตฟิน คิดในสิ่งที่คุณอยากได้ จินตนาการเห็นภาพตัวเองทำแบบนั้นทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกติกาคือคุณต้องทำซ้ำทำซ้ำและรู้สึก จินตนาการ รู้สึกและทำซ้ำนี่คือ key เลยนะคะ ไม่ต้องไปเรียนที่ไหนเลยนะ key เลยและทำทำซ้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 ำ